โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่ชื่อว่า Anime Verse กันนะผมก็วันนี้ก็จะมาสอนเล่นกันนะฮะก็อาจจะมีเสียงฝนมั่งนะไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะแต่ว่าฝนตกหนักมากตอนนี้นะโอเคครับนะแล้วก็มาดูหน้า UI กันก่อนเลยแล้วกันนะผมด้านซ้ายมือนะก็เป็นผู้ Profile ของเรานะเลเวล อี พี ตังเพชรนะครับแล้วก็เป็นพวกอะไรอ่ะเป็นตระกูลของเรานี่เองนะข้างบนนะแล้วก็นี่เป็นร้านค้านะผมเติม game pass ต่างๆนะฮะเอ่อกระเป๋าครับผม มันจะมีสี่โหมดนะผมก็คืออันแรกนะครับเป็นตัวละครหลักนะครับอันนี้เป็นอาวุธอันนี้คือ rune นะครับเอ่อ rune เนี่ยกับตัวละครหลักเนี่ยมันมันแยกกันนะมันนี่อันนี้คือมันมันเหมือนเป็นแบบลูกน้องเออนะไหนไหมเห็นแบบที่ร้อยหมดไหมนี่ครับนี่เป็นโซโลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครเสริมนะครับอันนี้อันนี้คือตัวละครหลักนะครับอย่าอย่าอย่าสับสนนะครับมันคนละมันคนละอย่างกันนะผมประมาณนี้ผมนะต่อไปเป็นทักษะก็คือ skill ข้างล่างนี่เองนะผมประมาณนี้นะเนี่ยผม UI ก็จะให้คล้ายอันนี้คืออะไรไม่รู้กดไม่ได้ใช่ไหมนะอันนี้ประมาณนี้ผมโอเคนะฮะต่อไปผมวัตถุดิบนะก็คือนั่นนะครับก็คือวัตถุดิบเนี่ยครับ <laughs> ประมาณนี้นะผมเอาไว้ craft skill ได้นะผมไปเป็นภารกิจรายวันนะครับอันนี้ก็คือสอนเล่นนะครับสามารถอ่านได้นะต่อไปนะผมอ่าต่อไปนะวิธีการ craft skill ใช้เองนะผม skill เนี่ยสามารถ drop ได้จากการลงด่านแต่ว่าเอ่อสำหรับใครที่แบบว่าลงด่านยังไม่ drop ไปคืออยากว่าอยาก craft ใช้เองก็สามารถมา craft ได้เลยนะผมตรงนี้นะเนี่ยผมสามารถมา craft ไปเลยนะก็นะครับก็ใช้วัตถุดิบตามนี้ครับสมุงสมุดประมาณนี้นะผมนี่ไอ้พวกนี้เนี่ยก็สามารถหาจากการลงด่านนะผมต่อไปผมนะต่อไปก็คือการ summon นะครับตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับอู้นารูโตะร่างหนึ่งหางงั้นเลยเนี่ยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมผสมได้หรือเปล่านะเพราะว่าเออเพชรมีแค่ร้อยกว่านะครับซึ่งมันใช้ประมาณสองร้อยยี่สิบห้านะเอ่อถ้าจะเอาการตีเนี่ยคงต้องสุ่มหกสิบรอบไปนะคุณก็ประมาณพันสามร้อยกว่าเพชรนะครับการันตีเนี่ยคือมันการันตีตัวละครเลยนะไม่ไม่ได้การตีดาบคือมันจะการตีนี่เลยตรงนี้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันเนี่ยหกสุ่มหกสิบครั้งเนี่ยคือการตีไอ้นี้เลยนะครับแต่ว่าก็ใช้ของเพชรค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะโอเคครับต่อไปคือการตีบวกนะผมตีบวกพวกตัวลูกน้องของเรานะครับแล้วก็ตีบวกดาบนะครับให้มาตรงนี้เลยนะผมคำว่าอัปเกรดนะฮะเนี่ยครับมาเรียกฟ้าบนะอ่ะอันนี้สมมุติอ่ะสมมุติแลสมสมมุติว่าตัวละครพวกนี้ผมยังไม่ได้อัพโอเคนี่ครับนี่นะอัพไปปั๊บปั๊บปั๊บมันก็จะเพิ่ม stat เลือดมาทีนี้ประมาณนี้นะผมแต่ตัวนี้ก็อัพได้ประมาณห้าขั้นมากสุดนะครับเพราะที่เห็นตอนนี้นะแล้วก็อาวุธนะก็สามารถตีบวกได้นะผมเนี่ยสามารถตีสิบครั้งนะครับปั๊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 บกูตีไหมเนี่ยเปลืองตังค์ไหมเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าตีโชว์ต่อไปก็เออก็ประมาณนี้เนาะทุกคนถ้าถามว่าอาวุธเนี่ยอาวุธในตู้เนี่ยกับอาวุธในด่านเนี่ยมันอันไหนโหดกว่าผมว่า อันนี้ผมว่าคิดว่านะอาวุธในด่านเนี่ยผมว่าในด่านโหดกว่านะเดี๋ยวดูนี่เช่นดาบแชงใช่ไหม อ่าดาบแชงเห็นปะอันนี้เป็นของในด่านนมอันนี้เป็นของในตู้นะ เห็นปะ เออของในด่านเนี่ยโหดกว่าแต่ว่าของในตู้เนี่ยมัน มันก็ใช้ได้แหละมั่งหลับต้นเกมแต่ว่า late game ว่าของในด่านมันจะดีกว่านะพูดถึงก็ใส่ดีกว่านะผมแล้วก็ตีมาแล้วนะครับ ดาบแชงเลเวลสามสิบนะฮะ โอเคไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับแล้วก็ไปลองเล่นด่านกันเลยละกันนะผมนะอันนี้โหมด raid ยังไม่มานะผมมันมาแค่ dungeon นะครับกับโหมด เอ เอฟ เค สองอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ไม่มานะ dungeon เพราะว่าอันนี้เป็น raid นะอันนี้เป็น dungeon นะผมโอเค อ่าเลิกด่านแรกกันเดี๋ยวมาลองแบบว่าเบาๆที่ด่านแรกกันละกันนะ โอเคประมาณนี้ลองดูก่อนละกันนะ Let's go โอเคแล้วก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะซึ่งเกมนี้ก็อาจจะมีบั๊กนะผมเพราะว่าซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะบั๊กหน้าโหลดเกมแบบโคตรนานซึ่งนั่นคือบั๊กนะออกเกมเข้าใหม่เริ่มใหม่ซะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอนะเสียเวลานะผม <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็คือด่านแรกนะครับผม โอเคก็เล่นเลยนะก็ง่ายๆนะครับก็เป็นการผ่านด่านปกตินั่นแหละนะไม่มีอะไรมากนะ อืม skill เลย ไม่มา skill ของไอเซงโงคุมันช้าจังวะ คือทุกคนตอนแรกเนี่ยทุกคนจะใช้เป็นนารูโตะแต่ซึ่ง skill E เนี่ยจะไม่เหมือนผมนะ skill E ทุกคนน่าจะเป็นว่ากงจักรอันนี้แบบไม่ใช่กงจักรดิเป็นอะไรวะ ไอที่แบบพันปักษาป่ะเออน่าใช่นะแต่ว่าเนี่ยผมเล่นเป็นเซงโงคุนะก็เลยว่าเป็น skill อื่นนะมันเป็น skill มังกรเนี่ยมังกรเพลิง เดี๋ยวรอบมังกรแล้วกันนะ แนะนำว่าให้ล้อมอนนะครับมันก็จะเดี๋ยวจะเสียเวลาฟาร์มนะ รอแล้วก็ตีเดียวเลยมันจะง่ายกว่านะมันจะแบบมันจะไว ไปจุ๊บหลบเลยโอ้ยติดติดติดเย้ยเย้ยเอาลูกเอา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  มังกรเพลิง เอากด skill ไม่ติด เรียบร้อยนะครับเป็นไง easy เอาผิดทาง easy easy นะไม่ยากนะครับสำหรับด่านแรก แล้วก็ทำการล่อเลย ฟ้าบ กระโดดหลบเลยกระโดดหลบเลย โอ้ย อย่าไปชนกำแพงนะมันจะเด้งกลับมานะระวังด้วยกำแพงบาเรียข้างหลังอ่ะอย่าไปโดนนะนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคจิโร่กูแม่ง แม่งไม่ใช้นี่อ่า skill นารูโตะไอ้โคจี้อ่ะ เฮ้ยโคจิโร่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์อ่า ชื่ออะไรวะเซงโงคุโคจิโร่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกูจำผิดตัว sorry ยี่จะมาไงวะนะ มาไงไม่รู้มั่วเลย กูมั่วเลยหลบเลย ซิกแซก อะซิกแซกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ซิกแซก อะซิกแซก อะซิกแซกเลย แล้วก็จังหวะนี้แหละใส่เลย เฮ้ยเจอมังกร ปานไฟปาดเลยไอ้กระจอกนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีบอกเวลาแล้วก็ damage เราทำได้แล้วก็ประสบการณ์ก็คือน่าจะเป็น อี พี นะครับผมแล้วก็ของ drop ตามนี้นะฮะ สามารถเริ่มใหม่ได้หรือว่าจะออกก็ได้นะผมนะโอเคก็ออกไปละกันนะโอเคครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสุ่มตระกูลนะทำการเลื่อนหมุนไปข้างล่างนี้นะนี่อันนี้เป็นการสุ่มตระกูลนะครับกดเข้าไปเลยนะผม นี่ครับก็จะเป็นการสุ่มตระกูลนะครับก็ใช้ spin ในการสุ่มนะก็ stat ก็อยู่ประมาณด้านขวานี้นะครับผม ของตระกูลเราอะนะอันนี้ผมเป็นตระกูลอะไรเนี่ย โค คิโตะนะผม <laughs> อ่านโคตรยากนะโอเคครับมาคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะเพราะว่าเกมมันมีอยู่แค่นี้นะผมนะคลิปอาจจะสั้นแต่ว่าเกมมีแค่นี้จริงๆนะเกมเพิ่งเปิดนะแล้วก็นะครับส่วนใครอยากว่าขี้เกียจไปลองในด่านก็สามารถไปลอง test skill ได้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นจุดที่เอาไว้เออทดลอง skill นะครับผม หาลองเข้าดูแล้วกันนะนี่ครับสามารถลอง skill ได้นะ ประมาณนี้ครับผม อืมปัง ตูมประมาณนี้นะ โอเคนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกรวยไอ้น้องรัก ไอ้พวกนั่นเหรอ